นี่คือสิ่งที่อยากบอกเลยนะคะ อย่างตามสภาพเก่านอกนะคะ อินเตอร์คันนี้นะคะ เวลาส่งนะคะ เราก็จะ test ไม่ใช่แค่ว่ามัดได้ ต้อง test ให้ชัวร์นะคะว่ามัดสวยมัดจริงปมค่ะจริงนะคะ เพื่อให้ลูกค้านะคะ ไปอัดเงินอัดทองได้ทันทีทันใดนะคะ ชุดมัดก็ต้องชัวร์เลยนะคะ นี่คือเก่านอกตามสภาพเดิมๆ แต่ test ระบบที่เรียกว่าเป๊ะกันทุกจุดนะคะ เพื่อให้ลูกค้าอุ่นใจนะคะ ไปใช้งานได้ทันทีทันใด ทุกคันเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะคะ เพราะเป็นการ test ระบบจากช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวมาเจอกันได้นะคะ เราเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์เท่านั้นแหละค่ะ เราอยู่ที่อำเภอด่านช้างนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี กิ้งกางกันมาได้ 063-926-4156 ย้ำนะคะ 063 ทันไหมเอ่ย